อืมปลาทอด เขามุงอะไรเนี่ย โอ้ ปลาท่องโก
คนไหนนะคันน้ำไหมเนี่ย
อืม หวาน ไก่บ้าน อืม ผลไม้เพียบเลยผลไม้นอกด้วยองุ่น
ใช่ใช่ ปลา
อันนี้อะไรครับ
อันนี้ปลาแนม
ปลาแนง
ปลาแนม
ปลาแนม
ปลาแนม ขนมไทยปลาแนม
ขนมไทย
ขนมไทยไทยปลาแนม
นะครับ มันทำมาจากอะไรอะครับ
ข้าวอะขนมก็ต้องเป็นข้าว
ข้าว ปลาอ๋อนี่ไง
ใช่ปลาแนม
มันนึ่ง
ขนมไทยไทย
ไม่อันนี้แหละมันนึ่ง
มันนึ่งมันนึ่ง ปลาแนมมันนึ่ง
ลองเอามาลองเอามาลองอันนั้นกินยังไงครับ
อ่านี่แหละใส่ปากเคี้ยวเลย
<laughs> ง่ายมาก
<laughs> ง่ายมาก
ง่ายมาก
ไม่ยาก
ปลาแนม
กินผักก็ได้ไม่กินผักก็ได้แล้วแต่
โอเค เอาไปลองดู
เอาได้ได้ได้ ถุงให้เอ้า
ครับ
ขอบคุณพ่อร่ำพ่อรวย
สาธุ
โชคดีเป็นเงินเป็นทอง
โอ้แตงโม แดงเลย สวยอ่ะมันจะชิ้นสวยๆ โอ้ขนมไทยก็มีนะจ๊ะ อันนี้อันเท่าไหร่ครับ เอาสองมัดอันนี้ล่ะ อ่ายี่สิบยี่สิบเนาะ เออ อืม เนื้อหมู โอ้ไอไอ อะไรนะไหลบัวไหลบัว อืมอันนี้กับข้าวปลาจ่อมปลาจ่อมปลาจ่อมกุ้งจ่อม โซนผักโซนปลาปลาปลามาแล้วปลามาแล้ว ปลามาแล้ว ปลาแม่น้ำอะไรครับเนี่ย
ปลาแม่น้ำอันนี้ปลาตะโกกอะอันนี้นี่นินมั้งเนาะอันนี้ตะโกก
อันนี้ปลากาปลาเพี้ย
เออ
อันนี้ปลาขาว
เหรอเออ
แม่น้ำอะไรครับ
ถ้าแม่น้ำแม่น้ำน่านเนี่ย
แม่น้ำน่านที่อยู่ข้างหน้านี่แหละครับ
เออทางเนี้ยแม่ค้าลองชั่งนี้
อ๋อปลาแม่น้ำน่าน
แล้วทำหนักตัวมัน
อืม
อะไรคะปลาไหลนานะคะปลาทอดนาปลาไหลนาจ้า
อันนี้ขูด อันนี้ขูดมาแล้วเนาะ ปลาบูก็มี
ปลาบูก็มีค่ะ
โอ้ โอ้ เห็ด เห็ดโคนนี่
เห็ดโคนบ้านเรานะคะเห็ดโคนหลวง
สวยมากเลย สวยมากเลย
เราจ้า
ไอ้ตะโกกนี่โลเท่าไหร่นะ ร้อยห้าสิบอ๋อ ต้มยำเนาะ
ที่ทำอยู่
อร่อย อืม ผักสวยๆทั้งนั้นเลย นี่เนื้อปลาอะไรครับ ปลาสวาย ปลาสวายแม่น้ำ ขายยังไงครับ คุณ
แปดสิบโน้นร้อยห้า
โอ้ โลละร้อยห้าสิบ ไม่แพง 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 โอ้ย เจอร้านไอ้ข้าวต้มมัดเยอะมากเลย น่าจะอร่อยหลายร้านนะ
ไม่เอาเนาะพี่จอย
โอ้ย ของบ้านๆเพียบเลย นี่ อันนี้อะไรครับ หมูยอ
ค่ะ
หมูยอห่อแปลก
หมูยอห่อใบตองค่ะ
ๆเออ
ใช่ค่ะมีรสเดียวค่ะ
ผักบุ้งบ้านๆเลย
อะไรดีคะ
นี่ผักอะไรครับ ผัก
ดอกปักปัง
อ๋อ ดอกผักปัง ปัง โอ้ย ข้าวต้มมัดอีกแล้วเนี่ย ต้มมัดเนี่ย
เอาอะไรดีคะห้าบาทเลยจ้า
อู้
ห้าบาทเองค่ะคุณพี่
เอา เอายี่สิบ เอามาประชันกับอันนี้
เอ้ยี่สิบบาทเหรอ
เฮ้ย ยี่สิบบาท
ตกใจหมดเลย
ยี่สิบมัด
เอาประชันกันนะ
แล้วละมุดล่ะครับ
ละมุดยี่ห้าจ้ะคุณพี่
เอาละมุดด้วย
จ้ะ ได้ค่ะ
เดี๋ยว
เอาเลย
ครับ
จ้ะขอบคุณนะคะมันโลได้หน่อยพี่คิดแค่โลเดียว
อืม มีนกด้วย อันนี้ปลาแปบ
สวัสดีจ้า
ปลาอะไรครับ
แปบปะแปบค่ะ
ปลาแปบเนาะ โอ้ย ถุงเท่าไหร่ครับ ปลาแปบ
ห้าสิบบาทครึ่งโลจ้า
ทำมาเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อย
ไม่แพงนะ ทอดพอดีเลย ดูดอง นี่ปลาแห้ง ละห้าสิบ อาหาร โอ้นี่ปลาอะไรครับเนี่ยฝั่ง
ปลาแม่น้ำโลละร้อยเลยจ้า
ปลา ปลาอะไรนะครับ
ปลาลึงจ้า
ปลาลึง ปลาลึง ปลาลึงปลาลิง แม่น้ำ แม่น้ำน่านเนาะ
จ้า เบอร์เดียวพอไหม เบอร์อะไรยี่สิบห้า
โอ้ยมะขามป้อม เราได้ละมุดมาแล้ว เราได้ละมุดเราได้ข้าวต้มมัด โอ้กล้วย ไปดูราคากล้วยกัน หวีสิบห้าบาทยี่สิบห้าบาทโอ้ไม่แพง ไม่แพงไม่แพง อืม แท้ สุดทางแล้ว อันนี้ขนมอะไรครับ
ขนมบ้าบิ่นค่ะ
อ๋อทำไม่ทันเลยแสดงว่าขายดี
ร้อยเลยจ้าปลาลึง
ปลาสวยนะ
ปลาแม่น้ำค่ะ
ข้างในก็จะเป็น ร้านขายอาหารจะเป็นส่วนมาก อาหารพวก ทอดทอด นึ่งนึ่งย่างย่าง เอ้ยมีที่กินด้วย โอ้ยทอดมันร้อนๆเลย โอ้ขอโทษครับ นี่ก๋วยจั๊บ ก๋วยจั๊บในตลาดน่ากินมากเลย โอ้ยโซนกินเนี่ยก๋วยจั๊บเพียบเลย น่าลอง แผงหมูแผงเนื้อ โอ้ยร้านนี้คนรอเลยอ่ะข้าวมันไก่ น่าอร่อยอ่ะ เข้าเป็นแถวยาวเลย แถวแถวนี้ รอข้าวมันไก่กันนั้นเนี่ย น่าอร่อย โอ้โหปลาข้าวทอดเป็นตัวเลย อืมหมูย่าง น่ากินมากอ่ะ หอมอ่ะ อืม โอ้ ปลาเนื้ออ่อนปลาน้ำเงินปลาขาว ปลาแดง
สั่งจานใหญ่ไป
ปลาแดง โลเท่าไหร่ครับ
สามสาม
สามสาม
สามแปด
สามแปด
สี่ร้อยสี่ร้อยห้าสิบ
สี่ร้อยสี่ร้อยห้าสิบ น้ำเงินล่ะครับ
สี่ร้อยห้าสิบปลาขาวสองร้อยห้าสิบ
สี่ห้าศูนย์สองร้อยห้าสิบ โอ้ยน่าอร่อยมากเลยเห็ดโคนก็มีครับ
ตัวเดียว สี่ร้อย
โอ
ยี่สิบก็ทาน้ได้นะคะ
ยน่ากินทั้งนั้นเลย
ทานอะไรคะ มีฉู่ฉี่ปลาช่อนต้มยำ
น่ากินทั้งนั้นเลย อาหารบ้านๆเนี่ย
จ้า
อันนี้
อันนี้ยำหัวปีจ้า
ยำหัวปี
อันนี้เป็นลาบอีสานจ้า
ลาบอีสานลาบหมู
ทานอะไรคะคนสวย
เอ มีอะไรนะคุณยายจ๋า เห็นมีว่าหลายสูตรฉี่ปลาช่อน
คะ
นี่ปูปูหลนปู
อ๋อ นี่นะ
ปลาเล็กปลาน้อยทอด โอ้ย ปลาหมอใหญ่ย่าง ปลาหมอตัวใหญ่มากเลย <laughs> ลีลาการ เอ่อเรียกลูกค้า อืม ตลาดใต้ พิษณุโลกครับ ไอ้ลูกอะไรก็ไม่รู้เนี่ย กล้วยเล้งกล้วยเล้ง ข้าวหลามพรหมพิรามขายยังไงครับ
อันนี้มันละห้าสิบค่ะนั้นสามห้าสามสองร้อยค่ะ
เดี๋ยวเอาไป เท่าไหร่ดี ได้แล้ว
โอนเนี่ยค่ะ โอนได้ไหม
ขนมครกจะอยู่ด้านนอกละ ขนมครกขนมครกครับ
ใหญ่เป็นโตดีพอ พอติด
เดินครบแล้วครับ ได้กับข้าวมา มันไม่ใช่กับข้าวนะมันส่วนมากจะเป็นแต่ขนมนะเนี่ย แล้วก็ข้าว ข้าวหลาม ห้าสิบบาท โอ้ตลาดก็น่าเดินพอสมควรครับปลายังน้อยอยู่ โอเค ตามกันตลาดหน้าต่อนะครับ